เฮ้ยมีคนนั่งบัลลังก์แล้วเว้ย อ่ะคนต่อไปครับน้องบลายเริ่มที่หก ticket ครับ ห้าสิบครับ ร้อยห้าสิบ สองร้อย เฮ้ยมายืนกันดิ <laughs> ยืนก่อนเก็บตัวมายืนตรงนี้ก่อนเออเพื่อนๆมายืนช่วยๆหน่อยอ่ะเมื่อกี้เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบใช่ไหมครับร้อยห้าสิบ เท่าไหร่นะ ฮะ เมื่อกี้ร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อย เขาบอกอาจจะยังนะโอเค เออเมื่อกี้อยู่ที่เท่าไหร่นะสามร้อย ไปได้อีกครับอันนั้นนั่นแน่อุ้ยเมื่อกี้ยังไม่เสียเลยเออ สี่ร้อยมาแล้วครับตอนนี้สี่ร้อยครับไปได้อีกเยอะเลยครับ ตอนนี้สี่ร้อยครับ พี่กุ้งกันไหมครับพี่กุ้ง สี่ร้อยครับตอนนี้ ห้าร้อยมาแล้วครับห้าร้อยอ่ะแถม benefit หน่อย เส้นนะครับบน canvas เหมือนเดิมรวมถึงด้านหลังด้วยนะครับเขียนเรียงความได้แล้วก็ เชกิเหมือนของเพื่อนนะครับเชกิเซ็นให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีน้องมีเพิ่มเมื่อกี้ เดี๋ยวน้องมีจดหมายให้นะครับจากเขาถึงเราจากเราถึงเขารวมถึงมีการวาดรูปให้ด้วยนะครับเบื้องต้น มันไปได้อีกครับ เมื่อกี้อยู่ที่เท่าไหร่ละ ห้าร้อยยังไงครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยครับนี่เยอะเลยครับ หกร้อยหกสิบหกครับ หกร้อยหกสิบหก ไปอีกนิด
เงินที่ไหนจ่ายวะ
มันมันไปทุกบูธเลยเว้ยอันนี้ อ่ะเมื่อกี้มีคุยกับน้องเพิ่มเติมมา ถ่ายคลิปวิดีโอครับน้องเต้น Hip Chain ครับ ขอ หนึ่งพัน ticket ขึ้น ตอนนี้อยู่ที่หกร้อยหกสิบหกครับ แปดร้อย ticket ครับ ยังไม่ได้ Hip Chain ครับ อะ แปดแปดแปดครับตอนนี้ แปดแปดแปดครับยังไม่ได้ Hip Chain ครับ ทางไหนครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ มาแล้ว Hip Chain หลุดมาแล้วโอเคหนึ่งศูนย์หกศูนย์ มันไปได้อีกครับ ขออีกนิด ขออีกนิด
ไม่สู้เคฟเหรอ
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อุ้ย ถือแคนวาสมาหน่อยถือแคนวาสมาเออใต้ท่านหน่อยขอกว้างกว่านี้หน่อยขอกว้างกว่านี้หน่อย ขอกว้างกว่านี้หน่อย ตาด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 าตาดาตาดาดาดา หลบทำไม มาหาถึงที่ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งศูนย์หกศูนย์
โอ้นี่สามพัน เฮ้ยเยสเท่ เขาอทำไฮอ่ะถ้ามีคนเอากูก็ปล่อยอ่ะ ไม่
ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ticket อุ๊ย ฝั่งนี้เขาก็ขอดูถือมันให้เขาดูหน่อยเออมามามา ตอนนี้ครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ครับ ใจง่ายเลย ฮะ เฮ้ยมันเปิดได้ตลอดนะเปิดได้ตลอดนะเออเปิดได้ตลอดนะ ตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ครับเอ้าคนนั่งเก้าอี้มาว่าไง หนีหมดเลย ตอนนี้ครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ครับมีใครสู้อีกไหมครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก นับหนึ่งครับ ตาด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 าตาดา เดี๋ยวผมกลับมา อ่ะ มาแล้วครับ เดี๋ยวแจ้ง benefit ทีหลัง ตอนนี้เพิ่มมาแล้วครับ สองพัน กับอีกหก ticket ครับ ให้เปิดไหมครับ เออ อ่ะ เมื่อกี้เดี๋ยวแจ้งเผื่อมีคนอยากสู้นะครับ เป็น อ่ะ benefit สุดท้ายครับ น้องจะมอบตุ๊กตาที่อยู่กับน้องตั้งแต่เด็กๆอยู่กับน้องทุกวัน มอบให้ไปเลย ยังไงครับ ผมเปิดได้นะ สองพันกับอีกหก ticket ครับ นับหนึ่งครับ มีเพิ่มอีกไหมอยากให้อะไรไหม ร้องเพลงเพิ่มให้อีก ร้องเพลงเพิ่มให้อีก
เด็กๆใช้ป้าย
ขออีกนิด สองพันสองร้อยหกสิบหก ticket นับหนึ่งครับ สองพันสองร้อยหกสิบหก ticket โอเคครับ มีใครสู้อีกไหมครับ ถ้าไม่มี สองพันสองร้อยหกสิบหก ticket นับสามจ้า